หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้ติดเชื้อโควิด-19 พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง คือไม่ได้ความสำคัญกับการล้างมือมากเท่าที่ควร ลองคิดย้อนดูว่าในหนึ่งวันเราต้องทำกิจกรรมหรือไปสัมผัสอะไรมาบ้าง และแน่นอนว่าทุกที่ย่อมมีเชื้อโรคอยู่รวมไปถึงไวรัสโควิด-19 นี้ด้วย แล้วเราก็ใช้มือของเราหยิบจับอาหารมากินหรือสัมผัสใบหน้า แล้วเราจะไม่ติดเชื้อไวรัสนี้ได้อย่างไร นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมหน่วยงานต่างๆถึงออกมารณรงค์ให้พวกเราล้างมือกันขนาดนี้ ก็เพราะว่าการล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาดเพียง 20 วินาที ก็สามารถกำจัดเชื้อโควิด-19 ที่อยู่บนมือของเราออกไปได้ อธิบายอย่างง่ายคือ ชั้นนอกของตัวไวรัสนี้จะปกคลุมด้วยไขมันและโปรตีน ซึ่งจะถูกทำลายได้ด้วยสบู่ทำให้เชื้อไวรัสถูกทำลายและชะล้างไปกับน้ำ แต่ต้องใช้เวลาล้างมือไม่ต่ำกว่า 20 วินาที และถูสบู่อย่างทั่วถึงทั้งฝ่ามือ หลังมือ ซอกนิ้ว ซอกเล็บ และข้อมือ แต่ถ้าออกไปข้างนอกไม่สะดวกจะล้างมือด้วยสบู่และน้ำ ก็สามารถใช้เจลแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น 70% ขึ้นไปแทนได้ อย่าลืมนะครับ ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ไม่ต่ำกว่า 20 วินาที ก่อนและหลังรับประทานอาหาร ทำกิจกรรมต่างๆ หรือสวมและถอดหน้ากากอนามัย ฝึกให้เป็นนิสัย ด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาวมศว.